เมื่อสักครู่นี้เป็นโครงการเกี่ยวกับ การสื่อสารมวลชนไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูโครงการเกี่ยวกับหมอแคนกันบ้างนะคะ
อะฮะ อืม
สมาคมขอนแก่นสมาคมหมอแคนจังหวัดขอนแก่นค่ะจัดอบรมแคนนะคะวงประยุทธ์เพื่อฟื้นฟูอนุรักษ์รักษาศิลปะวัฒนธรรมไทยถ่ายทอดสู่เยาวชนค่ะ ที่หอประชุมวัดป่าแสงอรุณตำบลพระลับอำเภอเมืองขอนแก่นพระเดชพระคุณพระพรหมวชิดิลกที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคเก้าเปิดการอบรมแคนวงประยุกต์ซึ่งสมาคมหมอแคนจังหวัดขอนแก่นจัดขึ้นค่ะพร้อมเมตตาให้โอวาทแก่ผู้เข้าร่วมการอบรมนะคะโดยดร.เกษมทรัพย์นงหงส์เลขาธิการสมาคมหมอแคนในนามคณะกรรมการจัดงานได้กล่าวว่าโครงการฝึกอบรมแคนวงประยุกต์นี้นะคะได้อบรมให้กับผู้ที่สนใจและเยาวชนจำนวน ยี่สิบห้า คนค่ะโดยในวันนี้นะคะก็จะมีวัตถุประสงค์อยู่ สาม ประการด้วยกันก็คือเพื่อฟื้นฟูอนุรักษ์รักษาศิลปะวัฒนธรรมไทยก็คือดนตรีแคนของชาวอีสานไว้ค่ะรวมไปถึงการฝึกอบรมแคนวงประยุกต์แก่เยาวชนและผู้สนใจทั่วไปได้สืบต่อมิให้สูญหายและเพื่อให้ศิลปะวัฒนธรรมไทยดนตรีแคนเป็นมรดกล้ำค่าของชาวอีสานสืบไปค่ะโดยผู้เข้าร่วมอบรมในวันนี้นะคะก็ประกอบไปด้วยคณะกรรมการสมาคมหมอแคนทั้งหมด
ค่ะ
ยี่สิบหก ท่านรวมถึงนี่เลยค่ะน้องๆเยาวชนและก็ผู้ที่สนใจนะคะอีกจำนวนประมาณ
อืม
ยี่สิบห้า ท่านนั่นก็มีท่านดร.ราตรีศรีวิไลด้วยนะคะศิลปินแห่งชาติประจำปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่เลยค่ะ
อืม
มาร้องหมอลำกลอนด้วยอ่ะ
เขาบอกว่าถ้าได้ชมฟังเสียงคุณแม่ราตรีนี่คือแบบอืมเรานอนหลับฝันดีเลยนะคะ
ค่ะใช่ค่ะเพราะมากนะคะแต่
อืม
ที่สำคัญที่ต้องประสานไปด้วยกันก็คือแคนนี่แหละค่ะถึงได้มีการจัดอบรมตรงนี้ขึ้นมานะคะเพื่อให้น้องๆเยาวชนนะคะได้สืบสานต่อไปค่ะ
ค่ะ